เป็นนายหน้าออนไลน์ได้อะไรกันบ้างมาดูกันแน่นอนทุกคนได้ยินคำว่านายหน้ามันก็ต้องได้ค่าคอมมิชชั่นถูกจริงๆ
แน่นอน ปะ
อาชีพนายหน้าไม่ได้เพิ่งมีนะ แต่ก่อนมันก็อาจจะเป็นนายหน้า แม้กระทั่งซื้อดินแต่ก่อนดินเป็นรถดำใช่ป่ะ เธอก็ยังมีนายหน้าเลย หรือเราจะซื้อที่ดินก็มีนายหน้า เห็นไหมว่าการเป็นนายหน้ามันไม่ได้เรื่องไกลตัวเลยค่ะ แต่ทุกวันนี้มันมา adapt เข้ากับรูปแบบออนไลน์ สิ่งที่ได้จากการเป็นนายหน้าไม่ใช่แค่ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ยังได้สินค้าฟรีด้วยสินค้าฟรีมีทั้งแบบที่เราไปกดขอเอง
สิน
แล้วก็แบบที่เขายื่นข้อเสนอมาให้เรา หลายๆแบรนด์อยากให้เราทำรีวิวเขาจะส่งของฟรีมาให้เราลองใช้จริงพอเราทำคอนเทนต์ลงก็จะได้ของใช้ฟรี
แล้ว
แล้วค่าคอมก็จะเกิดขึ้นอีกด้วย ใครที่กำลังมองหารายได้เสริม หรืออยากจะเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆไม่อยากเสี่ยงกับต้นทุนลองเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ
แต่
แค่เริ่มต้นขายสินค้าในแพลตฟอร์มต่างๆ ด้วยการเป็นนายหน้าออนไลน์ คุณอาจค้นพบว่านี่แหละคือช่องทางที่จะใช่สำหรับคุณ ทั้งรายได้ทั้งของฟรีและโอกาสใหม่ๆที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตจำไว้นะคะ
คุณ
คุณไม่จำเป็นต้องมีทุนมหาศาล ไม่ต้องเก่งการขายระดับมืออาชีพ ขอแค่คุณลองเริ่มต้นลงมือทำอาจเป็นคิดแรกที่ทำให้คุณได้เงินค่าคอมมิชชั่น และได้ของฟรีมาใช้แบบไม่คาดคิดก็ได้ค่ะ ทุกความสำเร็จเริ่มจากลงมือทำแล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยัง